สวัสดี เอฟ ซีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อันแอดมินมาบ้านแม่หนอมค่ะ เออ ได้ยินข่าวว่าเราฝันแม่นก็เลยอันมาเยี่ยมมายามเรา บ้านเรางามงามเหมือดล้านกว่าค่ะ พี่น้องพุ่นน่ะป้าด ดอกไม้เฮียนเราก็งามงามพี่น้อง พุ่นน่ะ งามบ่พื้นที่เราก็ประมาณสองไร่นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ เอา พี่น้องระเบิงดอกไม้เฮียนเรางามงาม เราพาชมสวนบ้านเราค่ะพี่น้อง ดอกไม้ เอาเบิ้งเฮียนเราอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเหมือดล้านกว่างามงาม เฮียนเรา เนื้อที่ประมาณสองไร่ พาชมบ้านเราเนาะค่ะ ขออนุญาตเรา ให้ เอฟ ซี เบิง บ้านเราอันอยู่บ้านสวนพี่เด้อค่ะบ่อันมีบ้านคนปานใดดอกค่ะ คนบ่ทันได้ออกมา ปลูกอันดอกไม้ นี่ค่ะ อันนี้เราอัน พี่บองปลาแล้วอะค่ะ พี่น้อง อยู่พี่ โอ้เฮ็ดดีดีพุ่น ปลาบ่อนบึมบัมบึมบัมอยู่ กล้วยต้นน้อยๆก็เป็นเครือแล้ว อืม โอ้โอ้โอ้พุ่น ยาวบักคักเลย อืมไม่หยังบาดเนี่ย เฮ็ดนาพร้อมติ เฮ็ดนาพร้อมด้วยนี่ โอ้ เอาเฮ็ดเป็นตะยูตะยูพี่น้อง เบิ่ง ต้นน้อยๆก็เป็นอันนั่นกล้วยแหม เอาเฮ็ดตะยูตะยูพี่น้อง อืม กล้วยกับพืชผักสวนครัว โอ้ยปลูกปลูกกันผักพืชผักสวนครัวกินค่ะพุ่นน่ะ ผักบุ้งกำลังงาม
อากาศอย่างนี้มีอากาศ
โอ้ปลูกผักบุ้ง โอ้บักทั่วบักทั่วลิสงทั่วดินโอ้ยเบิ่งผักกาดกับ งามพี่น้องหน้าบ้านเรานี่ล่ะปลูกปุ้นปลูกฮอดข้าวโพด ปลูกฮอดข้าวโพดเนาะค่ะ ปาดกล้วยเครือนี่แหม่มาใหญ่แท้เดี๋ยวเฮาอันชมสวนบ้านเราสักก่อนเดี๋ยวจังไปฟัง ตัวเลขคุณแม่ฝันเนาะค่ะ แล้วฝันแม่น ถือ แทบทุกงวดแอดมินก็เลยมาหาแนวทางนี่ล่ะค่ะค่ะ อันเฮากลับไปรับชมรับฟังอันการสนทนาระหว่างคุณแม่หนอมกับอันแอดมินเด้อค่ะ
ลมมา
สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดี่จ้า
คุณแม่หนอมเนาะค่ะ
จ้า
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขคักแต่งวดที่แล้วค่ะ
โอ้ยกะถือกับฝันได้เนาะ
โอ้ยงวดนี้กันลูกอะมาขอทายอันลงช่องให้
<laughs> จ้า
เอฟซี เบิ่งแหน่คุณแม่
จ้า
อืมบ่ว่าเนาะแม่
บ่ว่าดอกกันอยากให้โปรดภัยให้พี่ให้น้องถือสุคนนั่นละ
เออ โอ้ยเป็นเงินเทวดาเนาะ
จ้า
อันผู้ใดอันคันมีบุญมีวาสนาเพิ่นก็สิได้ใช้เงินเทวดาเนาะแม่
จ้าจ้าให้ถือสุคนนั่นละ
คือ คือได้ยินข่าวว่าถือทุกงวดแถวว่า เอฟซีฟังแน่
บ่ว่าถือสุงวดดอกถือแต่ปีกายนี่ล่ะปีกายนี่ถือแต่เดือนกรกฎาฮอดมกราสิบสามงวดเลี้ยนกันแต่ปีนี้ก็เว้นอยู่ค่ะ
ป้า พูดน่ะโอ
บ่บ่ค่อย้ถือปานใดปีกายนี่ดอก
ค่ะปีนี้ก็คือว่าเว้นแค่งวดสองงวดหนึ่งหมดปีครึ่งปีล่ะ
<laughs> ก็ ได้อยู่บ่ได้หลายทั้งทุนทั้งฮ้อนก็ได้พอได้ใช้ล่ะบ่ได้หลายดอกแต่ว่าขายอยู่
ค่ะ ค่ะ
งวดว่าหันก็ถืออยู่
งวดว่าหันถือทั้งบนทั้งล่างติคุณแม่
แม่น
ปาดได้หลายปานใดอ่ะ
โอ้ยก็ได้ บอก ได้สิบเจ็ด
พูดน่ะ
<laughs> ได้หมื่นเจ็ด
สิบเจ็ดเคพุ่นเด้อหมื่นเจ็ดพุ่นอ่ะ
จ้าจ้า
เอฟซีค่ะ
ก็หักออกก็สิเหลืออยู่หมื่นกว่าบาทนี่ละ
ค่ะค่ะ
ค่าทุนค่าหยังอีก
อันเลขได้มาแต่ไสก่อคุณแม่เลขแหม
งวดว่าหันเลขฝัน
ค่ะ
งวดงวด งวดศูนย์ห้าน่ะฝันได้
อืม ค่ะอันเว้าความฝันเก่าให้ เอฟ ซี ฟังแน่ค่ะ
ฝันว่ามีโตประหลาดอันเขียนให้เป็นเป็นโตลิงแต่ว่าหนาว่าเป็นหนาลิงแต่ว่าหนาอีหยังกี่กี่กันนะ
ค่ะ
เท่านั้นละ
เพิ่นเขียน
มันน่ะฝันตาโดนมือเลยจำบ่ค่อยนั่นปานไหนเลยบ่ได้ซื้อเอาหลาย
เพิ่นเขียนให้ตัวใดล่ะคะแม่
เขียนให้ห้าศูนย์
ปาด
<laughs> แค่นั้นละ
เขียนคือว่าถือกฮอดอันเลขลางน้ำหนึ่งหกก็ถือกได้มาแต่ใส่เล็บสิบหกกันน่ะ
เลขเลขสิบหกนี่มันซื้อไปนั่นกับปัญญาติบอกก็ซื้อดอก
อ๋อ
เลยซื้อน้ำเพลิน
ญาติบอก
จ้า
งวดนี้ญาติมาบอกไปแม่
บอค่ะ งวดนี้ญาติบ่บอก
ญาติว่าท่านได้บอกเนาะ
จ้า
คันบอกกันบอกลูกในเด้อสิมาทายให้
มิตร จ้าจ้า
เอฟซี
จ้า
เพิ่นบอกตัวใดก็ญาตินะเพิ่นฝันได้ตัวใดก็
เพิ่นฝันได้แปดหนึ่งหกงวดก้อนน่ะนะ
ป๊าดเพิ่นก็ฝันแม่นคือกันเนาะ
จ้า
ค่ะ เอางวดนี้คุณแม่ฝันได้เราบอกค่ะ
งวดนี้ก็ว่าได้แล้วล่ะ
ค่ะ เว้าความ
ว่าได้
เว้าความฝันสู่ เอฟ ซี ฟังแน่ค่ะแม่
<laughs> ว่า
ค่ะ
มีคนเอาเงินมาให้ ยี่สิบบาทเบิ่งจังหนึ่งกับสามสิบบาทนี่ล่ะมีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ
เออกับอัน กับพี่น้องบอกสี่ศูนย์ นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะเจ้าของ
อืม เราเงินมาให้ยี่สิบบาทบอกค่ะแม่อ๋อ
จ้าก็เอาเงินมาให้ยี่สิบบาท
ค่ะ ก็เลยอันสิให้ เอฟ ซี เล่นสองศูนย์เนี่ยเนาะค่ะของแม่น่ะ
จ้า เจ้าผู้เฒ่าเพิ่นเอาเงินให้น่ะเลยตีใจเก้าสองศูนย์
อ๋อค่ะค่ะ
จ้า
เอา โชว์เลขให้ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะคุณแม่เอา
นี่เด้อเลขที่ได้อ่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอ้ มางามแต่เลขแม่ ผู้บอกก็งามงามเด้
ทุ่มเอา
เอฟซี <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเอา นั่นน่ะคุณแม่อันแล้วฝันได้เป็นเลขฝันเด้อค่ะ
<laughs> จ้า
ค่ะห้าเทียน อันแล้วเน้นให้สองศูนย์ค่ะ
เก้าสองศูนย์ล่ะเตี้ย
ค่ะอัน ท่านผู้ชมก็ ลองซื้อน้ำเล้าเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมห้าเทีย
ซื้อหน่อยซื้อหลายก็ซื้อเบิ้งบ่ได้
ค่ะ บาทยี่สิบบาทลองเบิ่งเนาะค่ะ
<laughs> เออกันมั่นใจก็ซื้อเป็นร้อยโลด
ค่ะขันตรงเลขผู้ใดก็จังคอยเล่นขันบ่มักน้ำคุณแม่ก็ผ่านเนาะค่ะ
เออ จ้า
ค่ะมันเป็นอันเออใส่วิจารณญาณในการรับชมล่ะค่ะ
บ่เป็นหยัง เออคันมันจังปีกายนี่แม่นอีหลีฮอดสิบสามสิบสี่งวดแล้ว
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เออคุณแม่เราก็ฝันได้จังซี่เราก็บอกจังซี่ล่ะค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า